สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาอัปเดตรถนะครับที่มีอยู่ในเต็นท์นะครับว่าปัจจุบันเหลือรถคันไหนบ้างนะฮะขายคันไหนไปบ้างนะครับรถที่ขายไปล่าสุดจะมีนะครับก็คือไททันนะฮะสีขาวนะครับคันนั้นขายไปแล้วนะครับ นะพวกอัลติสวีออสขายไปแล้วนิสสันมาร์ชขายไปแล้วนะครับ ก็ แล้วก็สปอร์ตครูเซอร์นะครับล่าสุดก็จบไปแล้วนะครับ มาดูนะครับ ปัจจุบันนะครับว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับตัวนี้นะครับปี 2546 นะสภาพตัวรถไม่ได้สวยไม่ได้สดนะฮะรถคันนี้เก็บสีมาแล้วนะครับยางดีล้อดีเครื่องดีนะครับ แต่เป็นรุ่น JP46 นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะคันนี้นะฮะช่วยเขาซื้อมาจริงๆนะครับเป็นกระจกมือหมุนนะจะมีฉีกขาดพวกนี้นะครับ ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับผมนะฮะสีสันนะฮะ นะครับพวกนี้นะครับจะมีหนามีบางนะครับแล้วก็ส่วนตัว คานหน้าก็จะมีไลท์หน่อยนะครับคันนี้ก็139 139,000นะฮะยางดีนะครับคัสซีดีแต่รถนะจะเก็บสีมาแล้ว ไม่จัดว่ารถสวยนะครับผมนะเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ Mitsubishi Attrage ปี 2558 เป็นรุ่นท็อปนะครับ Push Start ระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ Airbag คู่หน้า นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกุญแจเป็น keyless นะครับเปิดประตูนะครับกดปุ่มต่างๆนะฮะ ก็เปิดได้เลยคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะ ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับซื้อคนเดียวได้ผ่านบริษัท CIMB นะครับผมนะฮะ ก็ พนักงานนะครับพนักงานบริษัทเงินเดือนตั้งแต่ประมาณสัก 12,000 ขึ้นไปนะครับจัดได้ นะครับไม่มีภาระหนี้ นะครับส่วนถ้าจะจัดกรุงศรีนะครับลูกค้าต้อง ดาวค่อนข้างเยอะนะครับต้องผมแนะนำก็คือจัดของ CIMB นะครับ ซื้อคนเดียวออกรถคนเดียวนะครับก็จะต้องเก็บสีเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆพวกกันชนนะฮะ เป็นรถสีเดิมอยู่นะครับแต่จะได้เก็บสี ก็คือที่รอนะฮะก็คือรอรถออกจากอู่สีนะครับก็จะ เอาเข้าไปเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับมี จะต้องเก็บสีกันชนหน้านิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับ ค่างวดคันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับไม่เกินน่าจะไม่เกิน 5,500 นะครับค่อยเช็คผมอีกทีนึงคันนี้ก็เปิดราคาที่ 219,000 นะครับ นะฟรีดาวได้เลยนะครับ เหลือคันไหนบ้างคันนี้เข้ามาที่จองไปแล้วนะครับยังไม่ได้ลงเลยนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 15 16 16 นะครับ นะฮะ เป็นสปอร์ตเทคนะครับคันนี้จองไปแล้วนะครับเหลือคันไหนบ้างคันนี้ฟรีดาวนะครับ คันนี้ฟรีดาวเลยนะ ฟรีดาวในราคา 269,000 นะ เอาอย่างนี้ละกันนะครับ 269,000 ไม่ต้องมีเครดิตนะครับสามารถจัดได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คันนี้วิ่งได้ทั่วไทยครับผมไปมาไกลมากแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องความร้อนต่างๆนะครับ รถเดิมๆนะครับแต่ว่าเก็บสีรอบคันผมมาเก็บเองไล่ล้อแม็กขอบ17นะครับเป็นรุ่น J หน้าสมาร์ทปี 2010.11 นะครับ แต่รุ่นนี้มันจะเปิดแคปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัว J นะครับภายในก็จะมีเป็นกระจกมือหมุนแต่พวงมาลัย power ได้เครื่องเสียงนะครับมีซับ power 2 ตัวมี PM นะครับแล้วก็มีจอ Android นะครับ คันนี้ก็ฟรีดาว นะครับ ฟรีดาวเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วก็นะครับผม นะครับ แถมเงินให้อีก 10,000 บาทนะครับผมเอาไว้ไปลงทุนนะครับท่านใดที่อยากจะจัดจริงๆ เพื่อจะเอารถไปใช้งานจริงๆแล้วไว้ลงทุนทำมาหากินนะครับ ผมแนะนำแต่ถ้าท่านใดที่จะจัดแค่หวังแค่ได้ขี่ได้เงินนะครับ ไม่ควรนะครับไม่แนะนำ นะครับเพราะถ้า ปล่อยยึดแล้วติดแบ็คลิสต์มานะครับลูกค้าจะเสียอนาคตนะฮะ เผื่อมีธุรกิจเผื่อเราเจริญเติบโตไปไม่สามารถยื่นกู้ได้นะครับ คันนี้เก็บสีมาแล้วนะครับ ไปดูคันอื่นนะครับ มาดูรถไถนะครับผม คันนี้ Ford 6600 นะครับเสื้อ T5 นะครับ ยางนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิววันหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ยางผมหายางเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ใหม่นะครับผมเป็นพวงมาลัย power นะครับยางหลังก็เป็น ยางนะครับเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนใหม่ทั้งคู่เหมือนกันนะครับผานมีผานบุกเบิกนะครับแล้วก็ผานพวนจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็แถมยางอีกเส้นหนึ่ง นะครับ มาดูสภาพนะครับลูกค้าพร้อมเอาไปใช้งานนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับนะฮะ นี่ท่อดีกลมนะครับ ตัวนี้นะครับเสื้อ T5 นะครับ นะครับก็สนใจนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ในราคา 249,000 ไม่ได้เพิ่มตังค์นะครับก็คือผมขายราคานี้มาตั้งแต่ยางหน้าไม่ดียางหลังไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนยาง หน้าใหม่ยางหลังก็หายางเปอร์เซ็นต์ที่สภาพดีให้นะครับ ก็เป็นยางไฟโซนนะครับดอกยางแก้มยางหนาๆนะครับแล้วก็ตบผานพวนตัวนี้นะครับ ในราคา 249,000 นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับผม นะครับของเหลวไปเปลี่ยนเอานะครับ จะส่งให้ฟรี100 โลนะครับ มาเลยถ้าได้ราคานี้แล้วก็คันนี้นะครับเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนปี 2546 เช่นกันแต่เป็นรุ่น E นะแต่สีจะมีหนาๆบางๆนะครับ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนราคาเบาๆเลยคันนี้นะครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เป็นฝาครอบนะครับ ยางดี4เส้นเหมือนกันนะฮะ นี่ หน้าเดิมอยู่นะครับ กันชนหน้าเก็บสีอยู่นะครับ ก็ 119,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วีโก้ปี 2547 นะครับเป็นรุ่น E เกียร์ธรรมดา4ประตูคันนี้ก็เก็บสีมารอบคันนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านดีอยู่คอนโซลสภาพดีนะครับพวงมาลัย นะครับลูกค้าหุ้มหนังมานะครับ ก็โอเคนะครับสภาพเครื่องเกียร์ดีนะครับเป็นตัวอินเตอร์ด้วย นะครับยางดี4เส้นนะครับ อันนี้ก็ราคาเบาๆ 229,000 นะครับ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์จะต้องจัดของเฮงลิสซิ่งนะครับดอกเบี้ยจะสูงนิดนึงถ้าท่านใดยอมรับได้นะครับ มาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับรถไม่ค่อยเข้านะฮะหายากมากแล้วก็รถเก็บในอู่สีก็ยังเหลืออยู่นะครับเก็บรายละเอียด 3-4 ชิ้นช่างก็ ยังกองงานไว้อยู่นะครับเพราะว่า ช่างขาดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนเขาเร่งให้ก็เร่งให้อยู่นะครับก็ ไปทิ้งไว้ประมาณ 3 อาทิตย์นะเพิ่งจะได้เริ่มทำนะครับ ก็จะมีรถเข้าน้อยอยู่ก็รอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆฝากลูกค้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนใจคันไหนสอบถามมาได้นะครับคันไหนดีเดี๋ยวผมบอกว่าดีคันไหนไม่ดีคันไหนพอใช้ผมจะบอกว่าพอใช้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ